ดีครับพี่น้องชาวมาบยางพรอำเภอปลวกแดง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้าโมงสิบเก้า นาที จะมีการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาการเปรียญวัดมาบยางพร แล้วก็เวลา สิบโมงครึ่งจะมีการ ทำพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ที่วัดมาบยางพร ฉะนั้นผมจึงขอ เรียนเชิญพี่น้องผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมบุญด้วยกันในครั้งนี้ครับ สำหรับศาลาการเปรียญหลังนี้ก็เป็นขนาดสองชั้นหลังใหญ่มากครับ มีจำนวนเสาก็ ห้าสิบหก ต้น มีเจ้าภาพ แสดงความจำนงไว้แล้ว สามสิบ ต้น ต้นละ ห้าหมื่น บาท ยังเหลืออีก ยี่สิบหก ต้นก็ขอเชิญชวนพี่น้อง มาจองเป็นเจ้าภาพได้ครับ เป็นเสาสามัคคีครับ มี ห้า บาท สิบ บาทก็ทำได้นะครับ ขอเรียนเชิญ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เวลา เก้าโมงสิบเก้า นาที มาร่วมทำบุญ สร้างศาลาการเปรียญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ